เด็กหญิงแค่เอาแผ่นโลหะผสมเสริมดวงไปแขวนไว้บนต้นไม้กองทัพจักรวรรดิที่เงียบสงบทั้งหมดออกปฏิบัติการเพื่อคุ้มครองแม้แต่เหลียงอิงเทพสงครามระดับท็อปแห่งจักรวาลผู้โหดเหี้ยมก็โทรมาสอบถามด้วยตัวเองเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กหญิงเพราะแผ่นโลหะผสมเสริมดวงสามารถดึงดูดสายฟ้าได้เพื่อหยุดยั้งการระเบิดและการแพร่กระจายของเชื้อโรคที่นำไปสู่การสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตรอจนกระทั่งเด็กหญิงปีนลงมาจากต้นไม้หลังจากวางป้ายเสร็จสู้เหวินคว้าตัวเจ้าตัวกวนนี้ไว้เธอไม่กลัวตายเลยเหรอถ้าล้มลงมาจะทำให้คอเธอหักนะ
สู้เหวินพูดจบ
ก็อุ้มเด็กหญิงแล้ววิ่งลงเขาตอนนี้ที่ไหนก็มีฟ้าผ่าอยู่บนภูเขาสูงก็มีความเสี่ยงที่จะถูกฟ้าผ่าได้ตลอดเวลาลั่วลั่วถูกพี่ชายอุ้มไว้ในอ้อมกอดดวงตากลมโตยังคงมองไปที่ป่าไม้ด้านหลังฟ้าแลบขึ้นลงมาอย่างหนักบนยอดต้นไม้ที่ผูกป้ายลอยลั่วลั่วรู้สึกตื่นตาตื่นใจในทันทีสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วลั่วลั่วทำสำเร็จจริงๆซูเยว่าหันกลับไปมองอีกครั้งหน้าตาเปลี่ยนไปเขาเรียกฟ้าผ่ามาจริงๆด้วยรีบวิ่งหนีกันเร็วทั้งสามคนแทบจะวิ่งหนีตายกันเลยทีเดียวมีเพียงเด็กหญิงตัวเล็กๆที่โบกมือให้ป่าอย่างมีความสุขแก้มใสๆเต็มไปด้วยความตื่นเต้นขณะนั้นทุกคนในวังแม่ทัพต่างตกตะลึงเด็กหญิงคนนั้นทำสำเร็จจริงๆด้วยในขณะนั้นสมองแสงของนายพลก็จู่ๆทำงานขึ้นมาหลังจากนั้นครึ่งนาทีเขาก็วางสายบอกกับผู้จัดงานถ่ายทอดสดว่าเทพเจ้าแห่งสงครามจะสนทนาผ่านวิดีโอกับซูหยวนโดยตรงเจ้าหน้าที่ด้านล่างทั้งหมดตกตะลึงการฝึกฝนแน่นอนว่าไม่สามารถทำได้แล้วผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดก็จะเห็นทั้งหมดไม่ใช่เหรอท่านอาจารย์เต๋าคิดจะทำอะไรนั่นมันไม่ใช่เชื้อโรคอีฮว่าจริงๆหรอกเหรอแต่ถึงจะเป็นก็ไม่ควรเปิดเผยขนาดนี้สิมันจะก่อให้เกิดความโกลาหลท่านแม่ทัพเยชูซือตีฝ่ามือลงบนโต๊ะประชุมทำตามที่ข้าบอกในป่าเขาสี่คนพบถ้ำธรรมชาติลั่วลั่วตัวเปียกหมดแล้วเขาบีบผมตัวเองแล้วน้ำออกมาเป็นกำใหญ่เสี่ยวเยเว่ดูเด็กหญิงด้วยความกังวลใจเต็มหน้านี่ไม่ใช่ชุดป้องกันเธอจะไม่ป่วยหรอกเหรอลั่วลั่วเงยหน้าเล็กๆขึ้นหนูไม่ค่อยป่วยหรอกค่ะแต่ก็ไม่ควรจะลองแบบนี้สิเสี่ยวเยเว่เปิดกระเป๋าอุปกรณ์ของตัวเองเอาชุดป้องกันที่สะอาดอีกชุดหนึ่งออกมานี่เป็นชุดเดียวที่เขามีที่เปลี่ยนลั่วลั่วถือเสื้อผ้านั้นด้วยความสงสัยแล้วพี่ชายใหญ่ใส่อะไรพี่ชายใหญ่เป็นผู้ใหญ่ไม่เป็นไรหรอกในขณะนั้นสมาร์ทวอทที่ข้อมือสั่นขึ้นมาสู้ไหวมองที่แสงบนข้อมือของเขาด้วยความแปลกใจต้องรู้ว่าที่สนามฝึกห้ามติดต่อสื่อสารเขาลองคลิกที่หน้าจอของสมองกลในวินาทีถัดไปชายคนหนึ่งปรากฏในภาพซูเยว่าและคนอื่นๆได้แต่มึนงงนี่ไม่ใช่ท่านเทพสงครามอันดับหนึ่งของจักรวาลเหรอซูเยว่ายังไม่ทันได้เรียกเทพสงครามชายในจอรีบพูดขึ้นก่อนตะโกนว่าลอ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 ได้ยินเรียกเขากระพริบตาจ้องมองหน้าจอดูวิดีโอในอากาศอย่างงงงวย3 วินาทีต่อมาเด็กหญิงเอียงหัวตรงอย่างตั้งใจพูดออกมาอย่างไม่น่าเชื่อว่าพอในขณะนั้นโลกทั้งใบเหมือนจะเงียบสงัดจนกระทั่งหลังจากนั้นครึ่งวินาทีคำถามที่เกิดขึ้นอย่างมากมายเต็มไปหมดในห้องถ่ายทอดสดฉันได้ยินผิดหรือเปล่าลั่วลั่วเรียกเทพเจ้าผู้ป่าเถื่อนว่าอะไรนะฉันรีบไปค้นข้อมูลแต่ในช่องคู่สมรสของเทพเจ้าป่าเถื่อนมันก็เขียนชัดเจนว่าไม่มีเทพเจ้าผู้ป่าเถื่อนแต่งงานแล้วแล้วยังมีลูกสาวอายุขนาดนี้อีกหนึ่งคนราวกับว่ายังไม่พอใจกับความอลหม่านที่ตัวเองก่อมันยังไม่คึกคักพอ แล้วลอล่อนก็เรียกเสียงอ่อนหวานว่าพ่ออีกครั้งซูหยวนและอีกสองคนยืนอยู่ข้างๆลอล่อนถึงกับแข็งทื่อไปเลยเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้เป็นลูกสาวของผู้หญิงที่ถือเชือกอยู่จริงๆด้วยเหรอตอนนี้ลี่เจียมองไม่เห็นใครอีกแล้วเธอเห็นได้แต่ลูกสาวสุดที่รักที่ไม่ได้เจอกันมา 3,582,362 วินาทีแล้วพร้อมกับเสียงของเด็กหญิงตัวน้อยที่น่ารักลิเจสเดลีนึกถึงคืนหนึ่งเมื่อ4 ปีที่แล้วคืนนั้นเขาเพิ่งกลับจากเขตศูนย์กลางของการระเบิดของเชื้อโรคมาที่หอพักพอขึ้นบันไดมาก็เห็นว่ามีคนอื่นอยู่ในทางเดินนั่นคือหัวหน้ากลุ่มยาเสพติดที่เลวร้ายที่สุดในจักรวาลจัวจินกำลังอุ้มสิ่งเล็กน้อยที่นุ่มนิ่มเต็มไปด้วยความกลัวแล้วเด็กที่ฉันเก็บได้จะทำยังไงดีเขากำลังขอบูลี่เจียมีปฏิกิริยาแรกคือไม่รู้ว่าไปทำให้ใครท้องแต่เดี๋ยวก่อนนะอากาศที่เปี่ยมไปด้วยความตายมีการแพร่ระบาดสูงมากเกินกว่าที่จะรับได้กว่า300 ปีแล้วที่ไม่มีชีวิตใหม่ถือกำเนิดคืนนั้นลี่เจียอุ้มทารกน้อยคนนั้นเขายิ้มให้เธอปากเล็กๆไร้ฟันดวงตาโตสีดำสนิทโค้งเหมือนพระจันทร์ตั้งแต่นั้นมาหลายคนบนดาวแห่งความตายก็บ้าคลั่งทุกคนคลั่งไคล้เด็กหญิงคนนี้สุดท้ายเด็กคนนี้ได้รับการตั้งชื่อว่าหลัวโม่นางเป็นธิดาของทุกคนบนดาวแห่งความตายบิจีในตอนนั้นไม่สามารถอยู่ในดาวมรณะ9 คนสุดท้ายเขาก็รอจนลั่วลั่วเรียกเขาว่าพอถึงได้พอใจจากไปฟ้ารู้เขาคิดถึงลูกสาวที่น่ารักของเขามากแค่ไหนใน3 ปีนี้และเสียงเรียกพ่อ2 ครั้งทำให้ลี่เจียในที่สุดก็รู้สึกตัวเขามองลูกสาวสุดที่รักอย่างลึกซึ้งครึ่งหนึ่งตอบรับเสียงดัง ลั่วลั่วสงสัยเรื่องนี้มากคุณเป็นพ่อฉันจริงๆเหรอแล้วทำไมคุณยังมีชีวิตอยู่ล่ะทันใดนั้นสีหน้าของลี่เจียก็สับสนกว่าลูกสาวเสียอีกฉันยังมีชีวิตอยู่มันผิดปกติตรงไหนเหรอลั่วลั่วเกาหัวเล็กน้อยอย่างเขินอายแต่แม่ย่าอย่าบอกว่าพ่อลี่เสียชีวิตไปแล้วนี่นากระดูกก็เผาเป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้วก็ฝังอยู่ที่สนามหญ้าทางซ้ายของสวนดอกไม้ลั่วลั่วยังไปคุยกับคุณพ่อหลี่ที่สนามหญ้าทุกวันเลยนะหลี่เจียรู้สึกอึ้งไปเลยในห้องไลฟ์สดหัวเราะกันจนบ้าคลั่งคุณแม่ปูบอกว่าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วเข้าใจแล้วว่าหย่ากันใช่ไหมไอยูยูคือฉากที่ฉันชอบดูที่สุดเลยนะที่นั่งแถวหน้าเป็นความรักอันแสนซับซ้อนของพ่อแม่ชื่อว่าไดเย่ใช่ไหมเดี๋ยวไปค้นหาดูผู้หญิงที่ชื่อไดเย่ที่เคยติดต่อกับเจ้าอาวาสการประสบชะตากรรมก็ค่อยๆเผยออกมาบอกว่าฉันตายแล้วถูกเผาเป็นเถ้าถ่านแล้วยังถูกฝังอีกมีคนราว3 คนแค่ยืนดูอยู่ข้างๆกลัวจนขาอ่อนแล้วแต่เด็กผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกลับทำหน้าซื่อๆคุณแม่ของย่าบอกว่าแล้วพอคุณกลับมามีชีวิตอีกครั้งใช่ไหมทั้ง3 คนแทบไม่กล้าหายใจแล้วบรรพบุรุษไม่เห็นหรือว่าพ่อคุณอยากฆ่าคุณแล้วเหรอในขณะที่ทุกคนคิดว่าท่านเทพเจ้าที่อารมณ์ร้อนกำลังจะโกรธแต่เห็นว่าชายหนุ่มค่อยๆหดพลังอำนาจที่รุนแรงออกไปแล้วเขาก็พยักหน้าอย่างแข็งทื่อฉันกลับมามีชีวิตอีกครั้งจากนั้นชายหนุ่มพยายามยิ้มออกมาอย่างไม่เป็นธรรมชาติลั่วๆคิดถึงพ่อไหมเด็กหญิงตัวน้อยไม่สามารถเข้าใจได้ว่าคนเราตายไปแล้วกลับมีชีวิตอีกครั้งได้อย่างไรแต่พอได้ยินพ่อถามก็ตะโกนเสียงดังทันทีรอยยิ้มที่ไม่เป็นธรรมชาติของลี่เจียก็ดูเป็นธรรมชาติขึ้นมาหน่อยคิดถึงแค่ไหน ก็คือทุกวันจะไปรดน้ำที่หลุมศพของพ่อคิดถึงขนาดนั้นลี่เจียเกือบจะโมโหจนระเบิดแล้วคุณหนูหูชิงยาแห่งกลุ่มค้าของเถื่อนที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลใช่ค่ะฉันจำได้แล้วลั่วลั่วมองดูหน้าจอหน้าพ่อที่เริ่มหายใจเข้าลึกๆเด็กหญิงทำปากยู่และอ้อนอย่างอ่อนโยนพ่อครับพ่อฟื้นแล้วเหรอคะแล้วพ่อจะมาหาลอลอล่ะคะใบหน้าของลี่เจียที่กำลังบิดเบี้ยวพายุทรายที่เปลี่ยนเป็นฟ้าใสอย่างฉับพลันต่อไปนี้พ่อจะอยู่กับลอลอทุกวันและจะเล่านิทานให้ลอลอฟังก่อนนอนทุกคืนเด็กหญิงยิ้มจนตาของเธอเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวลี่เจียมองลูกสาวในวิดีโอด้วยความรักกำลังจะพูดคำหวานกับลูกสาวแต่ทหารคนหนึ่งจากทีม 3 จู่ๆก็ยื่นหน้าเข้ามาหัวหน้าหัวหน้าเวลาสื่อสารไม่มากแล้วเรื่องสำคัญยังไม่ได้พูดสายตาเย็นชาของลี่เจียจ้องไปไม่ใช่เรื่องสำคัญหรือไงที่คุยกับลูกสาวฉันตอนนั้นลั่วลั่วเป็นฝ่ายเริ่มพูดถึงเรื่องสำคัญก่อนลั่วลั่วมีเรื่องสำคัญจะบอกพ่อแล้วชี้ไปทางหนึ่งเล่าเรื่องเชื้อโรคที่แพร่ระบาดลี่เจียเคยดูไลฟ์สดจึงได้เห็นสิ่งที่ลูกสาวทำมาแล้วลั่วลั่วทำได้ดีมากเด็กหญิงที่ได้รับคำชมหางเล็กๆที่มองไม่เห็นแกว่งไหวลี่เจียในขณะนี้หันไปมองข้างๆที่เรียกว่าซื่อเยเว่คนซื่อๆเธอเอาแสงสมองมาให้ลูกสาวฉันแล้วไปรออีก500 เมตรทั้ง3คนอึ้งไปแต่ไม่มีใครกล้าฟังคำสั่งของเทพเจ้าเมื่อทั้ง3คนออกไปจากห้องถ่ายทอดสดก็ไม่สามารถบันทึกการสนทนาระหว่างลั่วลั่ว และเทพเจ้าได้อีกและหลี่เจียก็เริ่มพูดถึงพลังพิเศษอย่างจริงจังเชื้อโรคสามารถถูกผนึกได้ที่ดาวมรณะมีเชื้อโรค3ตัวถูกผนึกไว้รู้ไหมว่าใครเป็นคนผนึกลั่วลั่วรู้สึกภูมิใจมากที่พ่อผิดแล้วคือเธอตอนเธออายุ6 เดือนก็สามารถผนึกพวกเขาได้แล้วลั่วลั่วตกใจจนใช้มือปิดปากตัวเองลี่เจียนนอดไม่ได้ที่จะหัวเราะเมื่อเห็นลูกสาวแบบนี้แล้วเรื่องที่เธอสามารถส่งพลังได้เธอเองก็ยังไม่รู้ลั่วลั่วแน่นอนว่าหน้าตาเต็มไปด้วยความน่าตื่นเต้นตอนที่ผ่านดาวมรณะเธอได้ทำเรื่องนี้ไปแล้วแม้แต่ในเมืองปกติก็จะกลายเป็นระดับ 3S เพราะคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามก็จะส่งพลังงานไปยังดอกไม้และหญ้าเพื่อให้พวกเขาดำรงชีวิตได้ดีขึ้นในความตายเหมือนกับสัญชาตญาณลั่วลั่วก็จะไม่รู้สึกถึงการสูญเสียพลังงานแต่เขาก็ยังคงต้องการปกป้องสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอย่างไม่รู้ตัวลั่วลั่วยังคงมีสีหน้าสับสนไม่มีปัญหาไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรยังไงก็ปล่อยไปตามความรู้สึกเถอะถ้าคุณรู้สึกว่าทำแบบนั้นถูกต้องทำแบบนั้นก็ต้องถูกต้องแน่นอนเวลาสำหรับการสื่อสารทางวิดีโอก็มีจำกัดจริงๆแม้จะรู้สึกเสียดายในใจแต่ก็ต้องพูดกับลั่วลั่วพ่อคงต้องตัดสายแล้วคาดว่าสักพักฝนฟ้าคงจะหยุดแล้วการแข่งน่าจะไม่หยุดแต่พ่อจะหาวิธีนำเธอออกมาโดยเร็วเธอต้องรอสักหน่อยนะลั่วลั่วพยักหน้านึกอะไรออกก็รีบพูดตามที่พ่อบอกหลังจากที่ฉันเชื้อโรคแล้วก็จะพาสุนัขตัวน้อยไปหามารดาของมันรอให้พี่ชายเดินได้แล้วจะออกมาเองไม่ต้องให้พ่อมารับหรอกค่ะเจอเหวินเยี่ยนก็ไม่อยากทำให้ลูกสาวเสียใจด้วยงั้นเดี๋ยวพ่อรออยู่หน้าประตูนะวางสายแล้วหลอลั่วก็รีบกระโดดโลดเต้นดีใจที่3คนจะกลับบ้านเขานำคอมพิวเตอร์และเสื้อผ้าแห้งคืนให้พี่มองเสื้อผ้าแล้วขมวดคิ้วไม่เปลี่ยนเหรอหลอลั่วส่ายหัวปฏิเสธฉันมีเสื้อผ้าเปลี่ยนที่บ้านออกไปนานขนาดนี้แล้วเจ้าหมาตัวเล็กกับพี่ชายคงเป็นห่วงแล้วพูดจบเขาก็ไม่พูดอะไรวิ่งกลับไปเลยถึงแม้จะมืดสำหรับเขามันก็มองเห็นทางข้างหน้าได้อยู่ดีแต่3คนนั้นมองไม่เห็นเลยพยายามจะห้ามแต่ก็ไม่ทันเสียแล้วเด็กผู้หญิงหายไปแล้วณบริเวณป่าแห่งหนึ่งในเวลานี้สวมเสื้อฮู้ดสีดำถือมีดสั้นกำลังยืนอยู่สัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ตัวหนึ่งวิ่งออกมาจากข้างๆเขา ริมฝีปากบางของเผยออกเป็นเสียงไม่พอใจกำลังจะวิ่งเข้าไปเพื่อจัดการให้เร็วที่สุดแต่กลับมีตัวที่2 3 4 5 6 7 8วิ่งออกมาอีกเยอะเกินไปแล้วนะนี่มันบึงจระเข้หรือไงรีบหนีเถอะไม่มีทางชนะหรอกพวกคุณดูทางขวาสิพุ่มไม้ตรงนั้นมันขยับตลอดเลยในนั้นจะมีสัตว์ร้ายตัวอื่นอีกไหมนะพระชายาก็โชคร้ายเกินไปในขณะเดียวกันเด็กหนุ่มที่ถือดาบยาวอยู่ก็สังเกตเห็นพุ่มไม้ที่สั่นอยู่ในวินาทีถัดไปพุ่มไม้ก็ถูกเปิดออกเด็กหญิงตัวน้อยที่เปียกโชกทั้งตัววิ่งออกมาอย่างเซซังเซตรงหน้าเธอมีจระเข้โบราณ3ตัวซ่อนอยู่ใต้ใบไม้แห้งพวกมันเดิมทีตั้งใจจะโจมตีเด็กชายข้างหน้าแต่มีอาหารที่หวานกว่าเข้ามาแล้วนี่ที่ไหนกันลอรอลูจับหัวตัวเองอย่างงงงวยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนมองไปที่พี่ชายที่ใส่ชุดดำพี่ชายครับคุณรู้ไหมว่ามีป่าไม้ที่มีกิ่งไม้เยอะมากควรเดินไปทางไหนครับลัวลัวในเวลานั้นจระเข้โบราณ3ตัวพุ่งเข้าหาสาวน้อยพร้อมกันเด็กชายมองอย่างตั้งใจรีบวิ่งไปหาสาวน้อยมีดในมือของเขากำลังจะฟันหัวจระเข้โบราณตัวหนึ่งเด็กหญิงตัวเล็กๆก้มลงอยู่หน้าจระเข้ดาบยาวในมือของเยาวชนเกือบจะไหล่ของเด็กหญิงเขารีบเก็บดาบในดวงตาของเขาแวบไปด้วยความไม่พอใจกำลังจะยกเด็กหญิงออกไปด้วยมือข้างเดียวแต่เห็นว่าเด็กหญิงได้ยื่นมือไปสัมผัสจระเข้ที่มีชีวิตอยู่แล้วผิวที่ขรุขระและไม่เรียบตอบสนองอย่างรวดเร็วกัดแขนของเด็กหญิงเข้าอย่างจังจากนั้นเด็กหญิงกลับหัวเราะออกมาอย่างกิ๊กกาเขายื่นมือของเขาออกจากปากที่เต็มไปด้วยน้ำลายแล้วขยี้หัวของอย่างแรงพี่ชายครับเลือดลิงพวกนี้เป็นของพี่เหรอลำบากจังเลยดึกขนาดนี้แล้วคุณยังจะพาพวกเขา3คนไปหลบอีกเหรอเด็กหญิงดูเหมือนจะชอบจระเข้โบราณตัวนั้นมากเธอแตะต้องมันตั้งแต่หัวจรดหางหางเป็นจุดอ่อนของจระเข้กลายพันธุ์แน่นอนมันหันมามองด้วยความโกรธพุ่งเข้าหาเด็กหญิงจระเข้โบราณอีก2ตัวที่อยู่ข้างๆก็อ้าปากพร้อมจะกัดเล็กน้อยตัวเล็กศูนย์กลางยังไม่มั่นคงปาดถูกกิ้งก่าตัวเล็ก3ตัวนั่งทับจนตกลงไปที่พื้นต่อมาก็รู้สึกว่าลิ้นกำลังเลียหน้าของเขาเขาก็เลยตกใจและดิ้นรนอย่างร้อนรนพี่ชายช่วยจับพวกเขาไว้ทีพวกเขาไม่ได้แปรงฟันไม่ได้แปรงฟันเลยเด็กหนุ่มชุดดำยืนนิ่งอยู่ข้างๆโดยไม่ขยับเขยื้อนพวกโฮกุเอะตัวอื่นๆก็ค่อยๆคลานไปทางเด็กหญิงอาจเป็นเพราะยังมีศัตรูอยู่ในที่เกิดเหตุพวกมันคลานไป2 3 ก้าวก็จะหันไปมองทางขวาสักหน่อยเด็กหนุ่มชุดดำรู้ดีว่าพวกโฮกุเอะกำลังมองเขาอยู่เขาเหมือนกับว่าจะเก็บดาบยาวลงแล้วก็เห็นพวกสิ่งมีชีวิตโบราณเหล่านั้นก็หันไปพร้อมกันไปทางเดียวกันอย่างรวดเร็วเด็กหญิงตัวน้อยก็ชอบใจทันทีอย่าเลียหน้าลอลอละอย่ากัดเสื้อผ้าของลอลอละที่แท้ก็ไม่ได้กัดเขาจริงๆนี่มันเพราะอะไรกันเด็กชายชุดดำมีดวงตาที่มืดมนยิ่งขึ้นเรื่อยๆไม่กี่วินาทีต่อมาเด็กหญิงถูกดึงด้วยเท้าข้างหนึ่งไปยังริมแม่น้ำเด็กชายชุดดำจึงหันไปอีกข้างหนึ่งจับจระเข้โบราณตัวใหญ่ด้วยมือเดียวเข้าไปในป่าทึบหลัวหลัวไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจนกระทั่งถูกปล่อยลงและโยนลงบนพื้นเด็กหญิงตัวน้อยสั่นหัวจนงงงวยเธอจับหัวของตัวเองแน่นด้วยความมึนงงใช้เวลานานกว่าจะรู้สึกตัวและมองไปที่เด็กหนุ่มตรงหน้าเด็กหนุ่มเรียกชื่อเธอขึ้นมาในขณะนั้นหลัวหลัวอึ้งไปครู่หนึ่งถึงจะรู้สึกตัวเหมือนกำลังถามเธอว่าเธอชื่อหลัวหลัวพี่ชายชื่ออะไรคะสถานะเสียงเย็นชาของเด็กชายตัดบทสาวน้อยการถามกลับอย่างมีชีวิตชีวาลัวลัวขยี้หน้าตัวเองเหมือนกับไม่เข้าใจว่าต้องตอบคำถามนี้ยังไงเด็กชายจ้องตาสาวน้อยอย่างไม่วางตาจนกว่าจะมั่นใจ ว่าสาวน้อยจะไม่ตอบคำถามที่สองเขาจึงกัดริมฝีปากแล้วถามว่าเธออยากทำอะไรลั่วลั่วทำข้อนี้ได้แล้วเขาทันทีที่ตั้งตรงคอของตัวเองลั่วลั่วอยากกลับไปหาน้องหมาและพี่ชายแต่ลั่วลั่วหลงทางพี่ชายรู้ไหมว่าป่าที่มีเถาวัลย์เยอะๆควรจะไปทางไหนดีหนุ่มชุดดำขมวดคิ้วเข้าหากันอีกครั้งนี่มันแกล้งโง่หรือเปล่าชินอวินกำลังจะถามคำถามที่สี่แต่ขณะนั้นฟ้าแลบดังสนั่นเขาหยุดชะงักแล้วหันไปมองทางที่ฟ้าร้องนึกถึงการติดต่อภายในที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ได้ข่าวว่าชายหนุ่มลุกขึ้นยืนแล้วเดินตรงไปยังทิศทางที่ฟ้าแลบเฮ้พี่ชายจะไปไหนเด็กหนุ่มไม่ตอบแค่หันไปมองเด็กหญิงก่อนจะจากไปหล่อนลุกขึ้นจากพื้นอย่างไร้หนทางพี่ชายบอกหล่อนหน่อยสิว่าเส้นทางไปไหนก่อนจะไปคิดอยู่ชั่วครู่เขาจึงกอดต้นไม้ใหญ่ข้างทางไว้แน่นต้นไม้ชุ่มชื้นคุณรู้จักต้นไม้ใหญ่ที่มีเถาวัลย์และกิ่งก้านเยอะๆต้นนั้นไหมลุงต้นไม้ใหญ่ท่านอยู่ที่ไหนนะท่านอยู่ที่ไหนเหรอคะทันใดนั้นลมก็พัดมาจากฟากฟ้าใบไม้ชื้นๆใบหนึ่งร่วงลงมาจากกลางอากาศปลายใบไม้ชี้ไปยังทิศทางหนึ่งลอล่อนหัวเราะจนเห็นฟันเลยขอบคุณลุงต้นไม้ใหญ่ค่ะลุงต้นไม้คุณดีที่สุดแล้วอีกด้านหนึ่งเย่หลิงรู้สึกว่าเธอแทบจะทนไม่ไหวแล้วเขาได้กอดเสื้อผ้าของลัวลัวและเป้ไว้ในอ้อมกอดมาตลอดทั้งวันแต่ดูเหมือนว่าต้นไม้กินคนยังคงไม่ค่อยเชื่อเขาถึงแม้ว่าฝาปกฝนด้านบนจะยังไม่หลุดแต่เถาวัลย์ด้านนอกกลับมีมากขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าทุกครั้งที่พวกเขาเข้าใกล้เย่หลิงจะส่งเสื้อผ้าของหลัวหลัวออกไปอย่างตั้งใจเถาวัลย์เหล่านี้รับรู้ได้ถึงกลิ่นของหลัวหลัวจะหยุดนิ่งแต่จะไม่หยุดนานพวกเขาก็จะเดินหน้าต่อไปเสื้อผ้าของเย่หลิงทำให้เธอรู้สึกขมขื่นแล้วมองไปที่ฟงชิลั่งที่อยู่ข้างๆที่กระวนกระวายเพราะหลัวหลัวไม่ให้เขามีเบาะแสเลยทำให้เขาเกือบจะวอวไปแล้วตอนนี้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับการขุดดินเพื่อระบายอารมณ์หลุมที่ขุดออกมาเหมาะที่จะฝังตัวเองและเขาทันใดนั้นหญิงสาวที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นจากระยะไกลหลินเหม่งนั่งตัวตรงและมองไปในหมอกเมื่อเห็นเงาของหลัวหลัวปรากฏ
เคฟินาลียิ้มออกมา
ลมพัดเบาๆข้างๆชิลางพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วเหมือนสายฟ้าแลบทันใดนั้นก็เห็นเถาวัลย์ใกล้ๆนั้นกระจัดกระจายออกไปด้วยความเร็วสูงไม่ถึง2วินาทีสถานที่นั้นก็ว่างเปล่า20นาทีต่อมาลั่วลั่วเล่าเรื่องราวของตัวเองในวันนี้จบลงเสียทีเด็กหนุ่มถอนหายใจเรื่องอื่นๆก็ช่างเถอะแต่เธอคุยกับพ่อตัวเองยังไงกันติดต่อสื่อสารนะใช้ของพี่ชายคนหนึ่งที่เชื่อมต่อกับแสงสมองเย่หลิงรู้สึกปวดหัวเล็กน้อยเขายื่นมือซ้ายไปข้างหน้าหาสาวน้อยแสงสมองในสนามฝึกไม่สามารถติดต่อกับภายนอกได้มองที่แสงสมองในมือพี่ชายของเขาเหมือนกับแสงสมองของพี่ซื่อเยเว่แปะเลยแต่ว่าที่ลอลอพูดทั้งหมดเป็นความจริงเห็นเด็กหญิงตัวน้อยดูเหมือนจะรู้สึกไม่สบายใจเขาลูบหัวเด็กหญิงตัวน้อยพี่ชายที่ดีจริงๆจะเชื่อคุณแล้วคุณยังจะออกไปข้างนอกไหมในวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ลอลอจะใช้เชื้อโรคเย่หลินขมวดคิ้วในฐานะลูกชายของแม่ทัพต่ำเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยจากนั้นเย่หลิงก็ส่ายหัวอาจจะเป็นแค่ฮีโร่ของเด็กๆเกมเล็กๆนั่นแหละแต่ถ้าหลัวหลัวออกไปอีกการรู้จักคนก็ต้องคิดใหม่อีกครั้งเขาเสนอให้เปลี่ยนที่พักฟื้นในวันพรุ่งนี้หลัวหลัวจัดระเบียบมือเล็กๆของเธอแต่ว่าพี่ชายไม่สามารถเดินได้นะเย่หลิงกดที่ขาของตัวเองใช้ไม้เท้าก็เดินได้ช้าๆที่นี่มันไม่สะดวกเอาซะเลยหลัวหลัวมองไปรอบๆด้วยความสงสัยเขาจริงๆแล้วคิดว่าที่นี่ค่อนข้างสะดวกนะมีน้ำสะอาดให้ดื่มและมีหลังคากันฝนที่แข็งแรงไปที่กระท่อมหลังเล็กนั้นกันเถอะกระท่อมหลังที่เธอเอาของไปไว้ แต่ว่านั่นเป็นบ้านของคนอื่นนี่นาเย่หลินตั้งใจจะบอกว่านั่นเป็นบ้านของทางการใครก็ใช้ได้แต่พอคิดว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเอาจริงเอาจังพี่ชายจริงๆแล้วรู้จักเจ้าของบ้านหลังนั้นเขาคงยินดีให้ยืมบ้านเพื่อช่วยเหลือเราลั่วลั่วคิดสักพักก็รู้สึกว่าได้จึงตอบตกลงไปหนึ่งประโยคพรุ่งนี้เช้าตี 6หยุดผู้หญิง 6:30ไปที่กระท่อมไม้แล้ว 7 โมงลั่วลั่วก็สามารถไปผนึกโรคอีหวาได้แล้วเย่หลินมองดูเด็กหญิงที่ทำหน้าน่ารักแล้วเหลียบมองไปที่เมฆหมอกด้านนอกการฝึกอบรมสภาพอากาศอย่างน้อยก็ต้องมีฝนตกอีก 3-4 วันเด็กสาวยังคงเชื่อใจมากเกินไปเช้าวันถัดไปเวลา 6 โมงเย่หลินมองดูท้องฟ้าที่แจ่มใสและตกอยู่ในความเงียบ 6:16 น.หนึ่งใหญ่หนึ่งเล็กหนึ่งหลางออกเดินทางอย่างเป็นทางการที่กระท่อมไม้ไม่มีใครอยู่เลยลั่วลั่วผลักประตูออกถึงกับเห็นเงินที่เขาเคยใช้ซื้อเป้ใหญ่เด็กหญิงหันไปถอนหายใจอย่างผิดหวังเจ้าของกระท่อมนี้ยังไม่กลับมาเลยเดิมทีเขาคิดว่าสามารถให้เพื่อนของพี่ชายดูแลเขาได้เย่หลินพยักหน้าอย่างพอใจงั้นเราก็มาพักที่นี่กันก่อนยังไงเจ้าของบ้านก็เป็นเพื่อนของฉันเขากลับมาจะดีใจที่ได้เจอฉันลั่วลั่วจ้องมองที่กระท่อมไม้หลังนี้อย่างลังเลเขายังรู้สึกว่าเข้ามาอยู่โดยไม่มีเจ้าของอนุญาตไม่ดีเห็นดังนั้นเย่หลินจึงรีบพูดเปลี่ยนเรื่องเธอยังต้องไปผนึกอะไรอยู่ไหมแน่นอนว่าหญิงสาวตัวเล็กๆถูกเบี่ยงเบนความสนใจได้ง่ายใช่แล้วลั่วลั่วต้องไปผนึกเชื้อโรคอีหวาการปิดผนึกเชื้อโรคที่ง่ายจะต้องทำให้เร็วที่สุดงั้นคุณไปตอนนี้เลยไปเร็วกลับเร็วเรื่องสำคัญแบบนี้ไม่สามารถชักช้าได้นะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนจำนวนมากลั่วลั่วรู้สึกว่าภาระบนบ่าของเธอหนักขึ้นทันทีโอเคลั่วลั่วจะไปตอนนี้ยังได้เตือนเจ้าหมาตัวน้อยอีกด้วยอยู่บ้านพักฟื้นกับพี่ชายแล้วเขาก็สะพายเป้เล็กๆวิ่งเข้าป่าไปหารู้ไม่ว่าอันตรายครั้งใหญ่กำลังรอเขาอยู่